ตอนซ่อนอะไรไว้น่ะ
เอ๊ดูนี่นะจ้ะดูนี่นะฉันหายไปนะ1 2 3ย่า
ไปได้ก็ดีกูจะได้กินปลาทอด
มันซ่อนอะไรไว้นะ
ตอนร้อนร้อนหนาวหนาว ตอนอากาศไม่เต็มใจ
เต็มไปแล้ว วันนี้แดดออกก็ฉันจะเหลือเกินเปิดประตูไม่ได้วะนะ
ตอนพายุ
ได้ขอดูโลกหน่อยนะ
กลัวกลัวกลัว ตอนปลุกทำไม
ตื่นได้แล้วเช้งได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะไปโรงเรียน
เสียง
อะไร
ไม่รู้จัก ตอนน่ารักกระแทกใจ
เฮ้ดูโทรทัศน์นะ ฮะเสียงอะไร
ไม่นะ ตอนเบิดกันโลก
นอนอ่ะ
บ้านกันโลกกับเปลวแล้ววะตอนหน้าร้อนของฉัน
มันช่างร้อนเหลือเกินนะ ปรับเอนหน่อยเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะ เย็นสบาย ร้อนกว่าเดิมอีก อะไรวะเนี่ย
ตอนปั่นจักรยาน
วันนี้ปั่นจักรยานได้อ้าวฝนตกจักรยานเหี่ยว
ตอนฤดูกาล
วันนี้ พืช โอ้หน้าร้อนโอ้ โอ้ฝนตกโอ้พายุมาโอ้ใบไม้ร่วง
หน้าหนาวโอ้หนาวมันจะตกมาไปแล้ว
เท่เด้
ตอนเจ้ายุงว่า
วันนี้เรานอนดีกว่าค่ะ ไป น้องปลาทอดนะ ปิดไฟดิ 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 ไม่มาแล้วนะนอนต่อ น้องปลาทอด ลอยเต็มตัวเลย
ตอนเสียงเฟดจากโทรศัพท์
คือพี่ค่ะพี่ อะไรเนี่ยดู
ตอนไปเที่ยวกัน
วันนี้ได้ไปเที่ยววันนี้ได้ไปเที่ยววันนี้ได้ไป เหี่ยวเลย กินนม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 บวมสิครับ
ตอนแมลง
ฮะอันนั้นอะไร โอ้น่ารักจังเล เสียงดังชิบหายเลย
มาลีลงไปโอ้ ตอนฝังจนเพลิน
ลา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 โอ้มีของมาส่งไปเอาสิครับเยอะ
อ๋อจะได้กระโดดหลัง ฮ่าหูฟังบลูทูธตอนแมลงบ้า
โอ้อันนี้มันสนุกจังเลยนะ อะไรเนี่ยออกไปนะ ออกไปนะ ไปหน้าต่างออกไปซะนั่นแหละดีอ่ะ โอ้โหมาจะยิ่งกว่าเดิมอีก เสียงอะไรโอ้พวกเขามาแบบนี้ ทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้ปิดไฟจุดไม้ขีดไฟ ปาไปเลย โอ้ใครโทรมา
ฝนควรตีน
โอ้วันนี้มีฝนเหรอเอาล่มไปด้วยสิไม่งอนหรอก เดินไปได้สักพักอ่ะไปทางนี้เอ้าทางนั้น โอ้อากาศแจ่มใส ไม่มีในความคิดกูเลย
ตอนไฟฟ้าสถิต
วันนี้ได้บ้านใหม่เข้าบ้านหน่อยสิ อะไรวะเนี่ยโอ้โหเหล็กแท้ เฮ้ยกูไม่เอาหรอกนี่
ทำอะไรอยู่เนี่ย sechi เจ้าโง่
เอ้ามันเข้าบ้านได้ไงวะไอ้โอ้ย พังแม่ง เข้าบ้านไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ พังแม่ง
ตอนรีโมท
มันยังน่าเบื่อเหลือเกิน ช่องนี้แล้วกัน ไม่เห็นมีอะไรดูเลย อ้าว รีโมทหายเอาไปซัด ยกไป เปิดประตูได้ด้วยเนี่ย จับแอะ
ตอนหน้าร้อนปี 2019
ช่วยด้วย
เอ้าอะไรดู
ช่วยด้วย
โอ้ยทำอะไร มึงจะเข้ามาทำไมหนีดีกว่า
ช่วยด้วย
ตอนส่วนสูง
วันนี้มัน เรามาชั่งน้ำหนักกันไหมเนี่ย วัดส่วนสูงนี่ อะไรวะเนี่ย90 เซนติเมตรนี่เป็นไงล่ะ300โอ้ยเหี้ยอะไรนะ
ตอนตื่นนอน ตะโกนเหี้ยทำไม ตอนขยะ
วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเปิดโลกไปแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหขยะเต็มเลย
ตอนนอนไปกินไป
เอ้าว จับ ส้ม มาเถอะ ชวบ นาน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  สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย